สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออนทัวร์รั้วทหา
ออนทัวร์รั้วทหาร
รรายการสาระความรู้ทางทหารสไตล์อินดี้ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลพบุรีครับเพื่อมาดูน้องๆพลทหารในการฝึกอาชีพ
ซึ่งการฝึกในครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยช่างไฟฟ้ากำลังนะคะ และช่างซ่อมจักรยานยนต์ค่ะ
เขามีแบบพวกเครื่องตัดหญ้าอะไรด้วยนะ
มีเครื่องตัดหญ้าด้วย
อ่าแบบซ่อมเครื่องตัดหญ้าซ่อมอะไรเองได้
ฟัง ฟัง ฟังแล้วไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่เลยวันเนี้ย
<laughs> ต่อไปก็คือไม่ต้องซ่อมมอเตอร์ไซค์เองไม่พอตัดหญ้าเองด้วย
อ่าตัดตัดได้เองได้ด้วย
อ่า
ฟังแล้วสบายใจขึ้นมานิดหน่อย
<laughs> นะแล้วบรรยากาศในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยไหม
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไป นี้เราจะให้น้องแพททำการเรียนกับน้องๆด้วย คือศูนย์พัฒนาและฝีมือแรงงานเนี่ยมีไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรบ้างครับ
จุดประสงค์หลักๆนะครับ เพื่อฝึกอาชีพสำหรับบุคคลทั่วๆไปและน้องๆนักศึกษาที่ไม่ได้ศึกษาต่อในระบบ ตรงนี้เราก็มีมีการฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้นแต่การฝึกของเราจะเน้นการปฏิบัติมากกว่าเชิงทฤษฎีเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะไปทำงานจริงๆครับ
อืม
อบรมเมื่อผ่านการฝึกอบรมตามกฎระเบียบของเราก็จะได้ใบวุฒิบัตรรับรองโดยท่านอธิบดี
ถอดพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับพวกคาบูคาบูประกอบเครื่องต่างๆครับ แล้วก็มีการ เช็คพวกห้องเครื่องต่างๆด้วยครับ
ก็เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับสี่จังหวะแล้วก็เครื่องยนต์สองจังหวะแล้วก็วันแรกก็เป็นการถอดเครื่องยนต์ครับถอดเครื่องถอดมาดูฝาสูบแล้วก็ ลูกสูบอะไร
ได้ความรู้เซตใหม่ครับที่ผมแบบไม่เคยได้เรียนทาง เครื่องยนต์มาเลยครับทั้งหมดเลย
เรียนรู้เกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับว่าเครื่องยนต์นี้ก็ซ่อมจากตรงไหนตรงไหนควรซ่อมตรงไหนพังครับ
ก็สามารถนำความรู้เซตตรงนี้ไปสามารถซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านได้ครับซึ่งพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆอยู่แล้วครับสามารถทำให้เครื่องมันวิ่งได้ครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะเปิดร้านซ่อมรถยนต์ครับ
ก็ขอขอบคุณครูด้วยครับที่แบบให้ความรู้ที่ละเอียดมากขึ้นมากกว่าเดิมครับสามารถเอาไปต่อยอดข้างนอกได้
ก็อยากขอบคุณครูครับอาจารย์ครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์รถยนต์ครับ
ในเรื่องของการฝึกวิชาชีพให้กับน้องทหารก่อนปลดประจำการได้รับความร่วมมือจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลพบุรีโอกาสให้น้องๆได้ไปเรียนรู้วิชาชีพเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหลังที่ปลดประจำการออกไปแล้วสิ่งที่เขาจะได้รับในห่วงของการฝึกระยะสั้นก็จะมีใบประกาศใบรับรองผ่านการฝึกอบรมสำหรับบัดนี้ที่เราส่งน้องไปก็จะเรียนรู้ในเรื่องของช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ช่างไฟฟ้าครัวเรือนในครัวเรือนแล้วเขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ สามารถซ่อมเองได้เลย
ครับก็จบไปแล้วสำหรับการฝึกอาชีพของน้องๆพลทหารในวิชาช่างไฟฟ้ากำลังและ
อ่ะ
ช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะที่เข้ามาฝึกในครั้งนี้นะคะมีความตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะอ่าเพื่อที่จะอ่านำความรู้ที่ได้วันนี้เนี่ยไปต่อยอดพัฒนาเพื่อให้เกิดรายได้กับตนเองและครอบครัวนะคะนี่ที่สำคัญเลยนะคะ
ครับ ครับ
น้องๆทุกคนนะคะจะได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะ เพื่อนะคะเป็นการเป็นเครื่องหมายยืนยันคุณภาพในการมาฝึกในครั้งนี้
การันตี
การันตีอ่า
อืมเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆพอเวลาปลดประจำการไปแล้วปุ๊บเนี่ยน้องๆจะไปสมัครงานที่ไหนก็จะมีใบประกาศเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยนะคะ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด
ค่ะ
Subscribe ทางช่องทาง Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา Channel YouTube ไทยไซออฟลพบุรีรวมถึง Facebook Fanpage ของ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหาร
แล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหา ร
อี พี นี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย